สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกับน้องปุ้ยรถบ้านอีสานร้อยเกินคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้น้องปุ้ยจะมาขอรีวิวรถจ้าเป็นรถเบนซ์นะคะ E240 นะคะคันนี้นะคะเครื่องยนต์เบนซินเครื่อง 2006 นะคะตัวนี้ปี 2003 ค่ะพี่น้องราคาเปิดอยู่เพียง 199,000 บาทเท่านั้นพี่น้องขายถูกแท้ๆค่ะพี่น้องคันนี้ขายถูกๆรถสต็อกนะคะขายตามสภาพเนาะรถสต็อกนะคะคันนี้นะคะขายเงินสดค่ะพี่น้องมีเล่มพร้อมโอนนะคะเดี๋ยวพาไปเบิ่งภายในกันเด้อค่ะพี่น้องนะว่ามันจะสวยคุ้มราคาบ่นะคะราคาขายเพียง 200,000 นะคะ 200,000 มีทอน1,000ค่ะค่าน้ำมันรถกลับบ้านเด้อค่ะไปเบิ่งภายในค่ะนี่จ้าล้อแม็กจ้าสวยๆเลยค่ะรถเป็นสีน้ำเงินเข้มเด้อจ้าพี่น้องเด้อสีน้ำเงินเข้มนะคะ นี่ค่ะเบาะหนังค่ะ นี่ค่ะเบาะหนังนะคะเบาะบ่ขาดนะพี่น้องนะยังสวยๆอยู่นะ เนี่ยค่ะพี่น้องนะคะรถเบนซ์นะคะ E240 ค่ะเครื่องยนต์เบนซินเครื่อง 2006อะค่ะเบนซินล้วนบ่เคยติดแก๊สเด้อค่ะคันนี้นะสวยมากเลยค่ะสำหรับผู้ใดอยากได้รถเบนซ์ไว้ขับเนาะรถเบนซ์มันเป็นรถที่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะเนี่ยค่ะ เครื่อง 2006 เครื่องยนต์เบนซินล้วนจ้าขาย199,000เท่านั้นจ้าขายตามสภาพค่ะมีเล่มพร้อมโอนนะคะนี่ค่ะ เบาะภายในบ่ช้ำค่ะ นี่ค่ะ นะคะ คันนี้นะคะพี่น้องนะคันนี้นะคะไมล์เฮาแลนไปเพียงนะคะ210,000 กว่ากิโลเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องเนาะสำหรับคันนี้เนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องค่ะนี่ค่ะ ไมล์แลนเพียง 210,000 กว่ากิโลเท่านั้นค่ะนี่ค่ะมีจอนะคะจอ Android ให้เรียบร้อยนะคะดูหนังฟังเพลงได้เลยจ้าเนี่ยค่ะ นี่สวยๆเลยค่ะสำหรับคันนี้เนาะ ท่านผู้ใดสนใจคันนี้นะคะพี่น้องก็สามารถติดต่อน้องปุ้ยมาได้ที่เบอร์ 0806048422 เด้อค่ะพี่น้องนะเปิดทำการเสมอค่ะนะคะเต็นท์เฮาอยู่แถวเส้นกาญจนานะคะฝั่งเดียวกันกับสมาคมปักใต้ค่ะเลยสมาคมมาประมาณ1กิโลนะคะติดกับปั๊มบางจากนะคะ เปิดทำการเสมอ9โมงจนถึง6โมงแลงค่ะถ้าผู้ใดสนใจคันนี้ก็ติดต่อน้องปุ้ยมาได้ที่เบอร์ให้ไว้เลยค่ะคือเบอร์ 0806048422 จ้ะพี่น้องนะถ้าผู้ใดสนใจก็ทักน้องปุ้ยมาได้เลยหรือโทรหาน้องปุ้ยได้เลยค่ะคันนี้บอกอีกครั้งหนึ่งค่ะขายเงินสดจ้ะพี่น้องนะคะราคา 199,000 บาทนะคะจ่าย 200,000 มีทอน 1,100 ค่ะค่าน้ำมันรถกลับบ้านนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีเล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อน้องปุ้ยมาเลยค่ะ สำหรับผู้ใดอยากให้น้องปุ้ยรีวิวรถให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะน้องปุ้ยก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้น้องปุ้ยนำเด้อเนาะสำหรับพี่น้องที่มาเบิ่งคลิปนี้น้องปุ้ยก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้จ้ะบ๊ายบาย